สวัสดีครับเจอกันนะครับกับช่องนายช่างปลากัดลูกนอกนะครับวันนี้นายช่างจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวดูนะครับปลาของรัฐอีโปนะครับรัฐอีโปของบ้านใครนะครับของพี่หลีนั่นเองนะครับพี่หลีก็คือนะครับคนที่ผมสั่งปลาอยู่นะครับชุดปัจจุบันนะครับจะเป็นพี่หลีอีโปนะครับแกก็นะครับจะเป็นคนจีนมาเลเซียนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับผมนะครับไม่ได้เอาบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าปลาแกนะครับออเดอร์ดีมากนะครับแทบไม่ทันนะครับเจอชุดเก่งๆนะครับไม่ทันพ่อค้าคนกลางนะครับอ่านี่ก็จะเป็นชุดที่แกทักหาผมแนะนำผมเองเลยนะครับก็จะเป็นชุด เค สอง นะครับปลาน้ำหนักน้อยนะครับน้ำหนักที่มาหาผมนะครับผมได้มาน้ำหนักตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ครับน้ำหนักไม่เกินนั้นนะครับแต่เราต้องเอามาขุนนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ปลาไซส์หนึ่ง สอง หนึ่ง สามเราต้องปล่อยไว้สักสองอาทิตย์นะครับยัดอาหารนะครับเดี๋ยวมันก็ได้ไซส์นั้นเลยนะครับนะครับปลากัดมาเลนะครับมันจะมีข้อดีและข้อเสียเยอะนะครับเรานะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับปลาแต่ละบ้านนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะครับแต่ละที่นะครับเชิงปลานะครับจะแตกต่างกันเลยนะครับของพี่หลีนะครับข้อดีของพี่หลีที่ผมสัมผัสมานะครับระยะเวลาสองปีนะครับก็จะเป็นปลาประเภทนะครับใจสู้นะครับใจแข็งนะครับต่อให้มันเคี้ยวน้อยนะครับแต่ว่าใจมันนะครับได้เลยนะครับไม่วิ่งนะครับของบ้านพี่หลีนะครับโอกาสวิ่งที่ผมสัมผัสนะครับมีน้อยมากนะครับปีนี้นะครับผมเอาเข้ามานะครับนี่เป็นรอบแรกเลยนะครับของพี่หลีนะครับปีที่แล้วผมเอาของแกนะครับสามรอบนะครับมีแพ้นะครับมีชนะนะครับแต่นะครับตัวชนะก็นะครับกัดราคานะครับแต่ตัวแพ้นะครับก็มีนะครับมีแพ้แบบสมศักดิ์ศรีนะครับบ้านนี้นะครับปลาเขานะครับเรื่องหัวใจนะครับสุดยอดนะครับโอกาสที่จะวิ่งน้อยมากนะครับส่วนเยอะจะเป็นสไตล์แบบต้องยอมนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเราต้องยอมนะครับถ้าเกิดปลาเราสู้ไม่ได้นะครับไม่วิ่งแน่นอนนะครับสำหรับบ้านพี่หลีนะครับผลงานนะครับก็โดยรวมก็โอเคนะครับสำหรับผมนะครับแต่ปัญหาหลักก็คือนะครับไม่ค่อยทันไม่ค่อยทันเขานะครับพ่อค้าคนกลางเยอะมากนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับนะครับทุกวันนี้นะครับลูกนอกนะครับผมเองนะครับที่สัมผัสมาหลายบ้านนะครับหายากนะครับประเภทหนังหนารอบเร็วนะครับนานๆนะครับจะได้สักครั้งสองครั้งนะครับบางคนนะครับทักถามผมว่านะครับปลากัดลูกนอกจะเอาไปเทราคานะครับอันนี้นะครับผมตอบได้เลยนะครับเราต้องดูด้วยตาตัวเองนะครับเพราะว่าปลาแต่ละตัวนะเขี้ยวนะครับสำคัญมากนะแต่ว่าเป็นลูกนอกถ้าเขี้ยวไม่มีนะครับหรือเขี้ยวหมาดๆนะครับถ้าเกิดกัดราคาจริงๆนะครับเราเหนื่อยนะครับเราต้องดูด้วยตาเราเองนะครับถ้าเกิดว่าเคี่ยวปลาเราดีนะครับอันนี้นะครับสามารถกัดราคาได้นะครับก็มีแพ้มีชนะเหมือนที่ผมบอกนะครับอย่าคิดว่านะครับเอาลูกนอกไปแล้วนะครับต้องชนะอย่างเดียวนะครับเราต้องเป็นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเป็นลูกนอกแล้วจะกัดปลาบ้านเรานะครับชนะทุกตัวเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าปลาบ้านเราก็พัฒนาค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ละฟาร์มนะครับก็จะใช้แม่ปลานอกทั้งนั้นนะครับ บางที่เขาจะไขว้นะครับ ยืนแม่นอกตัวเมียนะครับ แล้วก็ใส่ตัวผู้บ้านเรานะครับอ่านะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ บอกผมเลยนะครับทำปลากัดแบบไหนดีนะครับ พี่ให้ผิวปลาออกมาดีนะครับ ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ หาตัวเมียที่ผิวหนานะครับ ตัวเมียคือปัจจัยหลักในการผสมพันธุ์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเมียผิวหนารุ่นลูกก็ผิวหนาแน่นอนนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องลังเลเลยนะครับ เชื่อผมเลยนะครับจากที่ประสบการณ์ผมทำมานะครับ ข้อไหนนะครับใช้ตัวเมียประเภทผิวหนาเกรดสูงสูงนะครับ รุ่นลูกนะครับออกมาดีมากนะครับ ต่อให้ตัวผู้ไม่ต้องหนานะครับ รุ่นลูกก็จะผิวหนานะครับเพื่อนๆอ่านะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับ ก็สามารถทักมาคุยกับผมได้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะอธิบายเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ผมก็ไม่ได้กักอะไรมากนะครับ ผมเองก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวงการปลากัดนี้นะครับ ไม่มีใครเก่งนะครับ ไม่มีใครอมตะนะครับนะครับ เชื่อผมได้เลยนะครับปลากัดนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ไม่มีใครเก่งตลอดนะครับ ทุกคนนะครับต้องมีผิดหวังและสมหวังนะครับ เชื่อนะครับ สักวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับ วางพ่อแม่พันธุ์นะครับ ได้ดีนะครับนะครับ รุ่นลูกนะครับ ก็มีโอกาสเก่งได้นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ บางคนสมหวังผิดหวังก็เป็นเรื่องปกตินะครับปลากัดนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูบ้านพี่หลีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกำลังใจกด subscribe ให้ช่องนายช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ